สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่LisaWay นะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะฮะวันนี้ครับผมแอดมินจะพาทุกคนนะฮะนั่ง time machine นะฮะตึ๊ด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  ย้อนเวลานะครับผมกลับไปในช่วงที่เป็นงาน Paris Fashion Week นะฮะ Menswear นะฮะจำกันได้ไหมเอ่ยที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เองนะก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับนะฮะโอ้โหมันดีจนล้นหลามนะฮะเรียกได้ว่าแม้กระทั่งยอดแฮชแท็กบน Twitter นี่ก็แบบทุบประวัติศาสตร์ไปเลยนะมีคลิปเก่าย้อนกลับไปดูได้นะฮะคือกระแสในช่วงนั้นเนี่ยรุนแรงแบบแรงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะสำหรับกระแสที่มารุนแรงขนาดนี้ก็ต้องมีอะไรมาการันตียืนยันกันสักนิดหนึ่งนะฮะเขามีการนะครับจัดอันดับด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการจัด top 10 อันดับนะฮะผู้ที่ทรงอิทธิพลมีมูลค่าทางการตลาดสูงสุดนะฮะตรงนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังกันนะครับ ก็คือ top 10 ตรงนี้เนี่ยคือเป็นคนที่ไปร่วมงานทุกคนนะฮะซึ่งเขาหยิบมา 10 คนนะเป็น 10 คนที่ทำมูลค่าทางการตลาดได้สูงสุดสำหรับยอด engagement นั่นเองนะฮะซึ่งแน่นอนครับผมเมื่อไหร่ถ้ามีการจัดอันดับนะฮะแหมคว้าที่ 1 อยู่สม่ำเสมอเลยทีเดียวเชียวนะฮะกับ Lisa ของพวกเราครับน้องเนี่ยได้อันดับ1นะฮะของผู้ทรงอิทธิพลที่มีมูลค่าทางการตลาดสูงที่สุดนะฮะซึ่งน้องเนี่ยทำยอด engage ให้กับ Celine ไปเนี่ยโอ้โหสูงถึง 12% นะฮะจากภายในงานนี้นี่แหละ
บอกแอดป้อยกับทุกคนก่อนนะคะ ซึ่งยอดตรงนี้ก็มาจากการโพสต์ของลาลาลา Lisa เอ็มของน้องก็คือ IG น้องนั่นแหละค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียวนะฮะกับตัวเลขที่อยู่บนเขาเรียกว่าอะไรแอดกิฟเขาเรียกว่าเป็นมูลค่าเนาะ
มูลค่าที่เกิดจากการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทางแบรนด์แบบนี้นะคะ
ต่อ ที่อยู่บนโลกออนไลน์บนแพลตฟอร์มอย่าง
Yeah.
Instagram
เพราะว่าอันนี้เขาให้ในฐานะความเป็น Influencer ไงได้อันดับหนึ่งแล้วก็พาให้ตัวแบรนด์อ่ะได้อันดับหนึ่งไปด้วยสำหรับการสำรวจครั้งนี้นะก็คือ Celine ค่ะ เพราะว่าทุกคนอย่าลืมว่าภายในงานเนี่ยมันมีแบรนด์เนมคือเยอะมากหลายแบรนด์
ก็ ถูกต้อง
แต่ว่า Celine เนี่ยคือจากแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นม้านอกสายตา ตอนนี้กลายเป็นอันดับหนึ่งไปแล้ว
ก็ต้องบอกว่าเพราะว่าพลังของตาลิสของพวกเรานี่แหละฮะโอ้โหที่พาให้ Celine เนี่ยโบยบินนะฮะก้าวกระโดด2มือไม่ใช่2มือ2คนกับคุณพ่อเฮดีนะฮะจูงมือกันดึง Celine นะฮะเรียกได้ว่าพุ่งทะลุประหลอดทะลุฟ้าทะลุโอ้ยอะไรไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะฮะก็คือแบรนด์เนี่ยเติบโตมากๆเลยทีเดียวนั่นแหละฮะ
ใช่ค่ะ แอดโป้ยก็ต้องทะลุฟ้าไปเลยนะคะ ความฮอตนี้เพราะว่าน้องลิสก็ลูกรักพระเจ้าอยู่แล้วนะจ๊ะก็ต้องทะลุฟ้าไปเลย ซึ่งตอนนี้ค่ะกระแสจากงานยังมีเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสถิติเนี่ยจะตามมาทีหลังหลังงานจบอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็รอนับได้เลยค่ะ น้องก็ number one ตลอดอยู่แล้วเนาะเป็นกำลังใจให้กับ Lisa ให้ทำงานต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ <laughs> เชียร์น้องต่อไปเดี๋ยวก็จะได้ดู comeback แล้วนะ
สำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตกันประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปหน้าคลิปถัดไปทุกคน ตอนนี้ไปก่อน สวัสดีครับ